Every country have.
ทีนี้ที่
So we won't ask
ผู้ดำเนิน
more than this.
การอภิปรายบอกว่า
And I think this
ผมถูกจับครั้ง แรกสอง
I, uh, can be done and
ห้าสองเจ็ด นั่น ถูกจับครับ
easy to be done for us as well. Yeah.
แต่ถูกกล่าวหาครั้งแรก สองพันห้าร้อยสิบ
Um, finally, I would like to acknowledge um, the organization who support us a lot.
คนไม่รู้เรื่อง คึกฤทธิ์ปรา โมทกล่าวหาผม ว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพตอนนั้นผมทำสังคมศาสตร์ปริทัศน์ สองพันห้าร้อยสิบ เป็นปีที่เราเสียกรุงศรีอยุธยาครบสองร้อยปี ผมเขียนบทความ คึกฤทธิ์บอกเนี่ย หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ให้คุณวสิทธิ์เดชกุญชรไปถามได้คุณวสิทธิ์เดชกุญชรยังนั่งอยู่ที่มติชนเวลานี้ มติชนตอนเวลานี้ก็เฮียพอๆกับสยามรัฐเวลานั้นแล้ว ให้คุณวสิทธิ์ไปบอก คุณประเสริฐรุจิรวงศ์อธิบดีตำรวจ เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขด้วย ให้บอกนายกให้จับผม นี่สมัยก่อนนี่ นายกรัฐมนตรีเผด็จการนะครับ ถนอมกิติขจร เอาเข้าครม.แต่คุณแสวงเสนานรงค์เลขาธิการแต่ก่อนยังไม่ไม่ไม่มีรองนายกเยอะๆแบบนี้เลขาธิการเป็นคนสำคัญ คุณแสวงบอกว่าคุณคึกฤทธิ์ เขียนหนังสือ สู้กับคุณสุรักษ์แล้วแพ้เด็ก สู้เด็กไม่ได้จะมาอาศัยมือรัฐบาลจับเด็กผิด ผมไม่ถูกจับ ก็ต้องชมนะครับแม้รัฐบาลเผด็จการเนี่ย รัฐบาลมีกึ๋น ผมไม่ถูกจับเพราะเหตุนี้ ส่วนสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนั้นน่ะ คุณเปรมเป็นนายกรัฐมนตรี เปรมรัฐบุรุษอาวุโส อะไรนะ แล้วก็เป็นอะไรนะรัฐบุรุษเป็นประธานประธานอะไรประธาน องคมนตรี ไม่ใช่รัฐบุรุษอาวุโสรัฐบุรุษเฉยๆรัฐบุรุษอาวุโสมีคนเดียวนะปรีดีพนมยงค์ เปรมนี่ผมบอกไม่ใช่รัฐบุรุษเป็นรัฐบัณฑิต ตอนนั้นเปรมเป็นนายกครับ เปรมกำลังอ่อนเพลียทั้งทางร่างกายและการเมือง อาทิตย์กำลังเอกเป็นผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารสูงสุด ต้องการให้มีรัฐประหารยึดอำนาจ และผมเขียนหนังสือมาเล่มหนึ่งหนังสือยังอยู่ในโรงพิมพ์ยังไม่ออกมาเลยครับ ชื่อลอกคราบสังคมไทย ตำรวจไปยึดจากโรงพิมพ์เลยครับ แล้วก็หาเรื่องจับผม แต่พูดให้ให้มันสั้นนะคือว่าเรื่องนี้ก็ ขึ้นถึงพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็มีคนเขียนหนังสือกราบบังคมทูล ว่าใครๆก็รู้ว่าสศิวรักษ์นั้นเป็นคนจงรักภักดี ยิ่งจับขังไว้นานเท่าไหร่จะเสีย พระบรมเดชานุภาพมากเท่านั้น เวลานั้นอาจารย์ภาวาสปุณนาคเป็นรองราชเลขา อาจารย์ภาวาสท่านดีอย่างนะครับใครเขียนจดหมายเข้าไปในวังเนี่ยท่านถวายในหลวงหมดเลย เล่มนี้ของคนเขียนไปเนี่ย ในหลวงรับสั่งให้ขีดเส้นใต้อ่านให้ฟังสามเที่ยว รับสั่งว่าจริงของเขา ก็เลย ผมขึ้นตอนนั้นขึ้นศาลทหารนะครับ แล้วพิจารณานี่เป็นพิจารณาลับ ตอนนั้นมีกฎอัยการศึกอยู่ ขึ้นศาลไปวันหนึ่งแล้ว มี พระราชโองการมาผ่านราชเลขา ให้ถอนคดีผม ในคดีแรก มันมีหลายคดีครับผมผมพูดมาแล้วมันน่าเบื่อเอาเท่านี้ก่อนดีกว่านะให้ฟังคนอื่นบ้างแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา